มาครับทุกคน วันนี้จะพามาดูบอร์ดที่ชื่อว่า A7670E นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ บอร์ดตัวนี้มันเชื่อมกับ ESP32 นะครับผม นี่มันสามารถที่จะใช้ Arduino นะครับ เขียนโค้ดสั่งงานมันได้ สามารถใส่ซิมได้ แล้วก็ใส่ memory ได้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังทดสอบนะครับ ทดสอบว่าบอร์ดใช้ได้หรือเปล่านะครับ โดยการนี่ครับ เขียนโค้ดไฟ blink เข้าไปครับ ก็คือว่าให้มันกระพริบทุกๆ 1 วินะครับผมเพื่อทดสอบว่าบอร์ดมันทำงานได้ดีอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่พังนะ ก็ง่ายๆเลยครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ก็เข้ามาเซตนะครับผมนี่ก็ ทำการเซตตัวURL ให้มันนะครับ นี่นะครับ เซต URL ให้ถูกต้องนะครับผมนี่ผมพาไปดูนะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็พอเซตอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องเซตว่าเราเสียบสายถูกต้องนะครับ แล้วก็เช็คบอร์ดนะครับ นี่บอร์ดที่ใช้นะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะ ประมาณนี้ แล้วก็เซตสายมันถูกต้องนะ เราเสียบสายถูกหรือเปล่านะครับ ก็เซตให้มันถูกตอนนี้นะครับ พอเซตเสร็จแล้วนะ เราก็จะนี่เลยเขียนโค้ดนะครับ โค้ดที่เขียนไปนะครับ ตอนแรกผมก็พยายามหานะครับ ตัวบอร์ด Arduino ธรรมดานะ มันก็ไม่มี ขึ้นเลยนะครับ ทั้ง 2 นะ ปกติจะเป็น pin 2 หรือ pin 13 อะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ขึ้นนะครับ คราวนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น pin 22 นะครับ pin 22 กำหนด setup เข้ามานะ ในตัวบอร์ดนะครับ setup เสร็จแล้วจะให้มันทำงานอะไรนะครับ จะให้มันทำงานนี่เลยครับ สั่งให้มันเปิดนะ ก็คือ high นะ ก็คือจ่ายไฟเข้าไปนะครับ เป็นเวลา 1 วินาทีนะครับ แล้วก็ให้มัน low นะครับ low คือปิดนะ หรือดับนะครับ เป็นเวลา 1 วินาทีเหมือนกันครับ ผลที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ไฟก็จะเปิดแล้วก็ปิด อย่างนี้เลย นี่ แล้วเปิดแล้วก็ปิดอยู่อย่างนี้ครับ วนลูปไปเรื่อยๆนะครับผม ตามคำสั่งของเราแบบนี้แปลว่าบอร์ดตัวนี้ใช้ได้ครับผม เยี่ยมเลย เย่ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ต่อตัวบอร์ดนะครับผมที่เป็น ESP32 ของ A7670E นะครับผม นี่ต่อเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับมอเตอร์นะครับ จะทดสอบนะ เป็นระบบทดสอบนะครับ ว่ามอเตอร์จะทำงานได้ไหมนะครับ ก็นี่ครับ ก็คำสั่งนะครับ เข้าไปนะครับ input นะครับผม แล้วก็จะสั่งให้ตัวมอเตอร์ทำงานนะครับ โดยคำสั่งบวกนะครับผม ถ้าเราพิมพ์บวกส่งค่าเข้าไปนะครับ จะให้มอเตอร์มันหมุนนะครับ หรือ ส่งลบนะครับ ส่งค่าเข้าไปแล้วมอเตอร์ก็จะหมุนกลับนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองกรอกค่าเข้าไปนะครับ บวกนะครับ เอาบวกไปเยอะๆเลยนะ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองดูนะครับมอเตอร์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะกด enter นะครับ มันจะหมุนไหมนะปึ๊บ นี่นะครับ ถ้า enter ไปจะหมุนงี้นะ เดี๋ยวผมจะบวกไปใหม่นะครับ แบบนี้บวกเข้าไปเยอะๆเลย แล้วก็ enter นะครับ นี่ก็จะหมุนนะครับ แปลว่ายังไง แปลว่าตอนนี้วงจรของเราใช้ได้แล้วครับผมแบบนี้นะครับ ในการต่อทดสอบก็เรียบร้อยครับผมใช้งานได้ครับ
โอเคครับทุกคนวันนี้จะพามาทดสอบไอตัวบอร์ด ESP32 ตัวนี้นะครับที่ใช้กับ A7670E นะครับผมที่สามารถต่อใส่ซิมได้นะแล้วก็ใส่ memory ได้นะครับตัวนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบนะครับต่อมอเตอร์นะครับโดยคำสั่งนะครับผมใช้คำสั่งจากFirebase นะครับจาก Database นะครับถ้ามีการเปิดนะครับ มันก็จะ ทำให้มอเตอร์หมุนนะครับผม ถ้าเราใช้ในแอปจริงนะครับแล้วก็เปลี่ยน status ในแอปนะครับผมตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น on นะ status ในแอปก็อาจจะเป็นเปิดปิดนะครับสั่งเปิดปิดสมมติว่าเราสั่งเปิดปิดในแอปแล้วเรากดอัปเดตไปนะครับผมเรามาดูกันครับถ้ากดอัปเดตแล้วจะเป็นยังไงนะกดปึ๊บ นี่ครับ มอเตอร์ก็จะหมุนแบบนี้นะครับผม ลองอีกทีหนึ่งครับผม ถ้าเรากดเปิดนะครับ ปึ๊บ กดปึ๊บ นี่นะครับผม เรียบร้อยครับมอเตอร์ถ้าเรากดสั่งเปิดในมือถือมันก็จะหมุนให้แบบนี้เลยครับแล้วมันก็จะปิดให้อัตโนมัติด้วยครับผมโอเคเยี่ยมเลยมอเตอร์ทำงานใช้ได้ครับต่อกับ Firebase ครับ
มาครับทุกคนวันนี้ผมก็จะ มาใช้ตัวแอปนี้นะครับผมสั่งปลดล็อคจักรยานนะครับโดยส่งข้อมูลมาให้ตัว ESP32 ที่เป็น A7670E นะครับตรงนี้ผมก็ทดลองมาแล้วก็มีต่อเข้าไปที่มอเตอร์เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเรามาสั่งเปิดกันเลยครับผมจะลองสั่งกดเปิดนะ ปึ๊บ นี่ครับมอเตอร์ก็จะหมุนอย่างนี้นะครับ ถ้าการทำงานจริงตัวมอเตอร์นะครับก็จะหมุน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 แล้วก็ทำให้ตรงนี้นะครับมันไปปลดล็อกกับไปตัวจักรยานได้นะครับผมโอเค เป็นประมาณนี้แล้วกันครับผมของตัว ระบบนี้ครับผมปลดล็อคจักรยานครับในส่วนของแอปเราสามารถสั่งได้เลยครับผมประมาณนี้ครับ